ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ Psel อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ Psel จะมาแชร์ trick สำหรับคนที่กำลังคุยกับผู้จีนอยู่นะคะ หรือว่าคุยกับคนจีนก็แล้วแต่เนาะว่า เราจะสังเกตยังไงว่าฝ่ายตรงข้ามเขารู้สึกยังไงกับเรา ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Psel ด้วยนะคะว่า แต่ทีนี้คนจีนที่ฉันเจอมันบอกว่า nature ของคนจีนอะ มันพูดเลยนะว่า nature ของคนจีนมันไม่ได้บอกว่าคนจีนส่วนมากนะไม่รู้ว่า nature ของคนจีนอะถูกปลูกฝังมาว่าอย่าพูดอะไรที่มันทำร้ายคนอื่นมากเกินไป เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้พูดกับเราตรงๆว่า เนี่ยฉันไม่ชอบเธอ เนี่ยฉันไม่ชอบแบบเธอ เนี่ยเธอหน้าตาไม่โอเคฉันเลยไม่ชอบ เขาจะพูดแบบนี้ แต่เขาจะหาวิธีการพูดแบบอ้อมๆทำให้เรารู้สึกเอง ซึ่งมันผิดกับ nature ฉัน ฉันไม่รู้ว่าคนไทยเป็นแบบฉันไหมนะ แต่ฉันต้องการความชัดเจนว่าชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบพูดมาแค่นั้นจบ แต่คนจีนมันจะไม่ใช่แบบนี้ มันจะบอกว่า อ่า ตอนนี้คือฉันยุ่งอยู่ไม่มีเวลา อ่า ฟังไว้นะ ยุ่งอยู่ไม่มีเวลา ถ้าเป็นภาษาจีนก็บอก在忙我在工作呢在忙呢เป็น feel นี้ คือเวลาเราทักไปหาเขาเขาก็พูดว่า在忙呢工作的呢อืม现在没时间呢เป็น feel นี้ เข้าใจปะอย่างเงี้ยฉันฉันฉันไม่รู้ว่าคนไทยหลาย ๆ คนคิดเหมือนฉันไหมแต่ถ้าเป็นฉันอะคือถ้าสมมติเขาพูดแบบเนี้ยฉันไม่ได้คิดว่าเขาไม่อยากคุยกับฉันนะฉันคิดอีกมุมมุมฉันคิดอีกมุมมองหนึ่งฉันคิดว่าอ๋อเขายุ่งอยู่เขาไม่มีเวลา ก็เป็นปกติปะเวลาฉันยุ่งฉันไม่ไม่มีเวลาฉันก็ไม่ได้คุยกับใคร ฉันก็จะบอกเขาตรงๆว่าโอเค เธอแป๊บหนึ่งนะเออฉันยุ่งอยู่ฉันทำอันนู้นอันนี้อยู่เออไม่ได้มีเวลาคุยนะเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง ฉันก็เป็นคนแบบนี้ไง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยไม่ได้ชัดเจนสำหรับฉัน แต่คนจีนบอกว่าถ้าเราทักใครไปหลาย ๆ ครั้ง แล้วเขาพูดคำนี้ตลอดเวลา แสดงว่าเขาไม่ได้สนใจเรา เขาไม่ได้อยากคุยกับเรา แต่เขาไม่กล้าพูดว่า โอ๊ยทักมาทำไมเนี่ยรำคาญทักมาอยู่ได้กูไม่ได้ชอบมึงจ้าหยุดทักมาได้แล้วรำคาญ เขาจะไม่ได้พูดแบบนี้ เข้าใจไหม ซึ่ง เข้าใจปะ กูว่าแบบคือไม่ชอบคือไม่ชอบปะไม่อยากคุยคือไม่อยากคุยปะจะมาพูดอ้อมค้อมทำไม เออ แต่ว่า nature ของเขาเขาคือเป็นแบบนั้นจริงๆไง แล้วฉันก็เจอคนแบบนี้จริง ๆ ฉันก็มองย้อนกลับไปว่าอ้อหลาย ๆ คนที่ฉันสนใจเขาเวลาฉันทักไปคุยกับเขาอะคือเขาก็ชอบพูดว่าเออ我在忙นะฉันยุ่งอยู่นะ อืม没时间นะก็เป็น feel นี้ฉันมีเวลานะ เป็น feel นี้ ฉันเลยคิดว่าอ๋อมันก็คงเป็นความจริงแล้วแหละที่เขาไม่กล้าพูดตรงๆ แต่ว่าฉันน่ะ เป็นคนที่อยากชนะไง ฉันก็พูดตรงเลยว่า เนี่ย ไม่ต้องพูดว่ายุ่ง ไม่ต้องพูดว่าไม่มีเวลา ไม่ต้องพูดว่าติดนั่นติดนี่ ไม่อยากคุยคือไม่อยากคุยพูดออกมาเลย สุดท้ายมันก็จะบอกว่า โอเคเดี๋ยวจะพูดตรงๆกับเรากันว่าวันไหนที่ไม่อยากคุยวันไหนที่อ่าไม่อยากคุยจริงๆ วันไหนที่ไม่ได้ชอบจริง ๆ สุดท้ายอีหลอกเดิม在忙呢没时间呢เป็น feel นี้ เออคือมันแก้ไม่ได้เว้ย มันคือฝังอยู่ใน nature เขาแล้ว มันอยู่ฝังอยู่ในแบบ มันคือการปลูกฝังของเขาแล้วอะเออ มันก็เลยแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแก้ที่ตัวเราซะว่า ถ้าสมมติเราทักใครไป เราอยากคุยกับใครแล้วทักเข้าไปบ่อยๆแบบสองวันครั้งหนึ่งวันครั้งแบบวันละสองสามครั้งแล้วเขาพูดว่าเออฉันยุ่งอยู่ฉันไม่มีเวลา แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบเราเขาไม่ได้สนใจเราเนาะคนจีนหลายๆคนที่เซลคุยมาด้วยเขาการันตีให้เซลเลยว่า ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนไม่ว่าจะติดอะไรไม่ว่าจะไม่มีเวลาแค่ไหนถ้าเขาสนใจในตัวคุณอะถ้าเขาชอบคุณอะเขาจะหาเวลามาให้เว้ย เขาจะหาเวลามาให้ยังไงเขาก็มีเวลา ยังไงก็แล้วแต่มันจะยุ่งรัด ตัวแทบตายมันก็มีเวลามาให้อยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะใครที่คุยกับคนจีนอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นน้องเก้งน้องกวางน้องหญิงน้องชายนะคะถ้าเราโดนอะไรแบบนี้จงคิดไว้ซะว่าเขาไม่ได้สนใจในตัวเราเขาไม่ได้ชอบเราและอย่างหนึ่งนะคะคืออันนี้คือเขาก็พูดมา ต่อเติมเสริมเติมแต่งมาให้เซลเนาะ เขาบอกว่า ปกติของคนจีนแล้วเนี่ยคือจะชอบอวดแฟนมากไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะในโลกโซเชียลถ้าเขาชอบเราจริงๆอ่ะ เขาจะอวดเราลงโซเชียลเว้ยไม่ช่องทางไหนก็ช่องทางหนึ่งแหละเออเขาจะเหมือนภูมิใจมากที่ฉันมีแฟนคนนี้แฟนฉันสวยมากเขาจะเป็น feel นั้นนะคะคือฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะฉันไม่เคยโดนอวดเข้าใจปะ มึงก็จะโดนอวดได้ไงเพราะกูไม่เคยมีผัวเลยแต่ครั้งเดียวในชีวิต เออก็ ชอบเขาแต่เขาไม่ชอบกูไงแล้วกูทำยังไงอะ ก็อยากโดนอวดอยู่นะ ก็เป็น feel แบบ เนี่ยทุกคนตื่นมาวันนี้โซอยู่กับแฟนนะเนี่ย เขาทำนู่นทำนี่ให้เราด้วยแหละเขาทำอาหารให้เรากินอยากมีแต่มันไม่มีไง นี่พูดจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะว่าอยากมีแฟนมากแต่มันไม่มี ก็ส่วนมากอะก็อย่างที่พูดนั่นแหละคือเวลาเราสนใจใครใช่ไหมเราทักเขาไป เขาก็หัวใจหมังน่ะ เอาไหม时间น่ะ หรือไม่ก็ไม่ตอบเลย มันเป็น feel นั้นน่ะคือฉันก็งงว่าทำไมฉันถึงไม่ไปชอบคนที่เขาชอบฉัน ไม่รู้จ้าไม่รู้ว่าบนโลกนี้มีใครที่แอบชอบฉันไหมมีใครที่มีความรู้สึกดีๆกับฉันไหมคือไม่รู้จ้า ส่วนมากถ้าเราสนใจใครเราก็จะพุ่งเข้าไปเลยสุดท้ายก็โดนเบรกเอียดด้วยคำว่าอ่ะยุ่งอยู่จ้าไม่มีเวลาจ้า ฉันเหมือนเป็นคนดวงจูเนาะ คือไม่อยากไม่กล้าไปดูดวงเรื่องความรักเลยอ่ะอันนี้อันนี้ขอบ่น คอนเทนต์จบไปแล้วนะคอนเทนต์ที่จะพูดในคลิปนี้จบแล้วนะต่อไปคือจะบ่น คือฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีดวงเรื่องความรักเลย คืออยากไปดูดวงความรักอยู่นะแต่ว่ากลัวเขาบอกว่าอ๋อหนูไม่มีดวงเรื่องความรักลูก หนูไม่ต้องอยากมีแฟนไม่มีหรอกหนูเอาเวลาไปทำมาหากินเถอะกลัวหมอดูเขาพูดอย่างนี้เราจะช้ำใจกว่าเดิม แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคนดวงที่ไม่มีความรักอะแบบว่าเป็นคนสวยคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วก็ตายไปเลยโดยที่ไม่มีใครเอา อันนี้ก็มั่นอยู่ แต่ก็ประมาณนั้นคือแบบ ไม่เคยมีใครมาสารภาพรักว่ารักเรามาตั้งนมตั้งนานแล้วอยากคบกับเราไม่เคยมี ไม่เคยมีใครบอกว่าเนี่ยชอบเราแอบชอบก็ไม่มี ไม่มีใครมาเดินมาบอกเราว่าเนี่ย เธอเป็นอย่างนี้เธอน่ารักมากไม่มีเลย ไม่เคยมี ไม่เคยมีเพื่อนของเพื่อนที่ฝากบอกฝากเพื่อนมาบอกว่าเนี่ย รู้สึกดีกับเพื่อนมาอยากรู้จักไม่มีเข้าใจไหม คือ คือคนคนหนึ่งที่เกิดมาบนโลกใบนี้มันจะไม่มีอะไรขนาดนั้นเลยหรอ ฉันรู้สึกว่าเออกูก็ดวงดวงจู่เรื่องอะไรแบบนี้เยอะอยู่เนาะ เออ จนเราแบบไม่มีก็ได้ ไม่ใช่คำว่าไม่มีก็ได้คือไม่อยากมีนะไม่มีก็ได้คือบอกตัวเองค่ะว่ามีไม่มีก็ได้เพราะว่าถึงอยากมีมันก็ไม่มีเป็น feel นั้นพูดถึงขนาดนี้แล้วมีใครเป็นแบบฉันไหม พูดให้ฟังหน่อยอย่างน้อยคนนึงก็ดีฉันจะได้รู้ว่าเออบนโลกใบนี้มันจะมีคนแบบฉันอยู่ โอเคทำไมไม่พูดละไม่พูดละไม่พูดละจบคลิปแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งเป็นกำลังใจเซลด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย